ครับจังหวะนี้นะเราเจอ Dopper เฮียตอนแรกอัดไปแล้วแล้วก็เพิ่งมาอ่านใหม่ เย็นแม่เข้ามาถึงรอบใหม่40แล้วเหรอวะ โอ้โหเขาชื่อว่า ProDopper ครับเขาใช้ชื่อนี้นะฮะ เขาบอกเขาเป็น Dopper ไอสัตว์45ตัวไม่ได้ไปถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่า เดี๋ยวกูโดนยิงตายแต่เนี่ยติดตามดูครับติดตามดูคลิปนะ คลิปพ่อไงเหี้ย หรือไปดูถ่ายทอดสดหน้าเพจ เหี้ย ได้ ไอสัตว์
ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เย็ดแม่โคตรเถื่อนเลยเหี้ย
กำลังจะถ่าย
โอ้ผมนี่ FC เลยครับ Dopper ไอสัตว์ โอ้โหเย็ดแม่ โคตรแม่นไอสัตว์
หัวหน้ากากเด้งด้วย
ดูแม่งดูแม่งยิงหัวยิงตัว
อันนี้ไอ้ที่ยิงตัวคือเลือดน้อยไง
อยู่ไหนวะ Dopper กูอยู่ไหนเนี่ย หัวมังกี้ครับผม
ตรงกลางตรงกลาง
ไหนวะหัวมังกี้กู
ตายแล้วว่ะเฮ้ย
ไหน Dopper กูอยู่ไหนวะ
สัตว์ดาวรุ่งเลยเหรอ ตายแล้วไอ้ยิงตายเมื่อกี้ไง ไอ้ยิงตายไปไหนแล้ววะ
เล่นคนเดียวก็ได้แชมป์โลกเฮียมีคนแซว เจงเจงนี่ Dopper กูเย้ได้ยิงตัวกูด้วย
เฮ้ยมันแหงนหน้าขึ้นฟ้ามันยิงโดนเข้าได้ไงวะน่ะ
58ตัวครับผมไอสัตว์นี่49แล้วเย็ดแม่ไม่ใช่เซิร์ฟหนึ่งนะไอ้เหี้ย นะฮะ จังหวะนี้ ยศดาวนะครับผมทำเป็นเล่นไป
เวลากี่โมงแล้วตอนนี้
นี่ไม่ได้มาส่งแบรนด์นะนี่ถ่ายให้ดูนะครับผมนี่คือ Dopper เย็ดแม่โดน
เวลากี่โมงแล้ววะ
กี่โมงแล้ววะ ตี 1:30นี่
โอ้โหนี่มันได้เวลาโปรนี่ว่ะ
<laughs> บ้าเขาคือ Dopper อะไรอะเรื่อง ของ <laughs> ตัวจริงมาเอง <laughs> เฮีย ไอสัตว์ มันอยู่ไหนวะเฮีย หายเลย ไอสัตว์ เว็บไหน <laughs> เว็บไหนครับ โอ้โหไอสัตว์
โคตร ออกเลย
เดี๋ยวกู เขียนแม่73ตัวไอสัตว์โอ้โห ของจริง ไม่น่า Dopper ได้แชมป์ ใช่ อันนี้แซวเล่นนะผมไม่ต้องมาดราม่าด่าผมนะ โอ้โหเฮีย นะผมเขาใช้ชื่อว่า ProDopper ไหวไหม ไหวไหมด้วยไอสัตว์ ไหวไหม ไหวไหมบอกแล้วผมหมด
บางทีมันก็เกินไปแหละไอ้สัส
ขำด้วยไรสัตว์ ของจริงของจริง
มึงยังแบบใจกล้าหน้าด้านเล่นอีกเหรอ
เออมันเล่นเนี่ย
มึงยังหน้าด้านได้อีกเหรอ
เอาตัวไก่มาเดี๋ยวก็เตะเยส เยสเอาตัวไก่มาเดี๋ยวก็เตะ ใคร FC ผมกดหนึ่งหนึ่ง หนึ่ง ไอสัตว์ ปั่นจิตชิบหายเหี้ย โหดเกินไปแล้ว รับโค้ดหน้าเว็บได้เลย รับโค้ดหน้าเว็บได้เลย รับโปรดิ อีรับโค้ดไอสัตว์ ฮาเลยเหี้ยโอ้รีบด้วยรีบกดด้วยเหี้ยตัวแข่งมาใช่วะเนี่ย นี่คือตัวแข่งปะฮะสละ อย่างนี้อย่างนี้
ตัวแข็ง
อย่างนี้นี่คือตัวแข่งอะเนี่ย ชื่อจุดอย่างเงี้ย
ไม่หรอกมันเซิร์ฟเดิมทั้งนั้นน่ะเนี่ย
อ่ะแต่แต่งตัวนี่แบบโคตรเฟี้ยว กระเทียมดองเลยอ้าวหลุด Dopper หลุด Dopper หลุดครับ เหี้ย Dopper โดนแบน กวน Dopper โดนแบนเลยนะ เหี้ยโหดเกินไง
ไอ้เหี้ยสองคนเข้ามาเมื่อกี้ Dopper ดุดเลยอ่ะ เออว่ะ สองคนนั้นมีอิทธิพลมากว่ะ
เขาอาจจะเป็นตัวโคงตัวแข่งอ่ะ
ไอ้สองตัวเข้ามาเมื่อกี้ Dopper กดไปหลุดหมดเลยอ่ะ
ไอสัตว์อย่างลอกเลยเหี้ย โอเคครับผมเจอกันคลิปหน้า เผื่อจะมีอะไรโปรหลุด โปรหลุดเขาบอกโปรหลุด หลุดสัตว์โปรเหี้ยพูดดีๆเขา Dopper นะแชมป์ กูนึกว่าตัวจริงเย็ดเป็ด ไอสัตว์ผม ไอสัตว์ผม